หลักๆก็คืออันเดรส คริสเตนเซ่นครับเป็นผู้เล่นที่ทูเคิลออกมายืนยันว่าเขาติดโควิดนะครับแล้วก็จะพลาดการลงสนามในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรายังมีความเชื่อมั่นเหมือนเดิมยังกระหายในชัยชนะซีซั่นนี้ยังไม่จบนะครับทูเคิลบอกยังไม่ยอมแพ้นะฮะเอ่อแท็กติก สี่ สอง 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 ที่ทูเคิลลองใช้งานในช่วงหลังเนี่ยเหมาะกับสไตล์การเล่นของลูกากูเป็นพิเศษเลยครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะ เรื่องราวการย้ายทีมหรือว่าไฮไลท์ของ Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็จะเจอกันได้ในทุกเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวตรงนั้นนะครับ ก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อัปเดตข่าวสารเรื่องราวอื่นๆเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Celerio ครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีในวันจันทร์นี้นะครับ ในรายการสิงห์ World of Football Guru Live นะครับ ก็ สองทุ่มเหมือนเดิม อย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูข่าวของเชลซีเมื่อวานนี้มีเกม Friday Night ของ Premier League หนึ่งคู่นะครับ ก็ Crystal Palace เจอกับทางไบรตันก็ปรากฏว่าจบกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางพาเลสขึ้นนำก่อนจากคอนอร์กาลาเกอร์นาที หกสิบเก้า นะฮะก็เป็นดาวซัลโวของพาเลสไปเลยครับ ตอนนี้สำหรับคอนอร์กาลาเกอร์ แล้วก็มาโดนตีเสมอครับในช่วงนาที แปดสิบเจ็ด ครับ จากการทำเข้าประตูตัวเองของโจอาชิมแอนเดอร์เซนก็เลยทำให้จบเกมเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เมื่อวานนี้ Friday Night เนี่ยมีแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวานนี้ทูเคิลแถลงข่าวตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา สรุปกันหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างหลักๆก็คืออันเดรส คริสเตนเซ่นครับเป็นผู้เล่นที่ทูเคิลออกมายืนยันว่าเขาติดโควิดนะครับแล้วก็จะพลาดการลงสนามในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้มีทูเคิลให้สัมภาษณ์ครับก่อนเกมที่เจอกับซิตี้ครับเขาบอกว่าเราต้องการที่จะขยับเข้าใกล้ซิตี้ให้มากขึ้นนะครับเราไม่พอใจเลยเวลาที่เราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในช่วงนี้นะครับเรายังมีความเชื่อมั่นเหมือนเดิมยังกระหายในชัยชนะซีซั่นนี้ยังไม่จบนะครับทูเคิลบอกยังไม่ยอมแพ้นะฮะเราจะไม่มีวันยอมแพ้แน่นอนนะครับซึ่งในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าซิตี้เองก็เล่นได้ดีเหลือเชื่อมากๆพวกเขาไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับเบียดเอาชนะ ได้ในเกมยากๆดังนั้นเนี่ยโชคเนี่ยต้องอยู่ข้างพวกเขาคุณต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแกยังไม่ยอมแพ้นะแต่พูดเหมือนลักษณะ เกือบๆจะยอมแพ้เหมือนกันนะครับขณะเดียวกันครับก็ ข่าวจาก Sky Sport ครับมีรายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยครับที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์จะรอจนตลาดในช่วงซัมเมอร์เพื่อตัดสินใจอนาคตของตัวเองถ้ารอจนถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ารูดิเกอร์เนี่ยอาจจะย้ายฟรีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งหน่อยสัญญาแกเหลือไม่ถึงหกเดือนแล้วนะฮะถ้านับจากเวลาตอนนี้นะครับนอกจากนี้มีข่าวเรื่องของทูเคิลพูดถึงเคนเนดีนะครับที่กลับมาจากยืมตัวจากฟลาเมงโกนะครับทูเคิลบอกว่าเคนเนดีเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ว่าเขาดีพอในการลงเล่นได้นะครับแล้วก็โชว์ความฝันของเขาว่าการมีชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ของเชลซีเราเปิดกว้างกับทุกคนครับทูเคิลบอกว่าเขาชอบทางด้านของเคนเนดีนะครับนิสัยดีแล้วก็ฝีเท้าดีนะฮะเรา เขาบอกว่าผมเห็นเขาไม่ใช่แค่ตอนที่มาเป็นกุนซือเชลซีนะครับแต่ว่าเห็นเคนเนดีเนี่ยตอนลงเล่นกับเชลซีมาก่อนแล้วก็เคยเห็นสมัยที่ถูกนิวคาสเซิลยืมตัวไปนะแต่ว่ากันตามจริงนั่นมันนานมาแล้วนะครับฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินใจเรื่องนี้ในวันสองวันแน่นอนเรายังมีเวลานะครับนอกจากนี้ทางเคนเนดีก็ให้สัมภาษณ์ครับในการดึงตัวกลับมาอยู่กับเชลซีเนี่ยเขาบอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับเชลซีมีสัญญาอยู่กับฟลาเมงโกพวกเขาเรียกตัวผมกลับมาแล้วตัวเขาก็กลับมาครับฟลาเมงโกแจ้งผมแบบนี้ผมก็ต้องทำตามข้อสัญญาที่ระบุกันไว้นะครับก็ต้องดูว่าอนาคตของเคนเนดีจะปล่อยยืมต่อหรือเปล่าหรือว่าถ้าซ้อมดีในช่วงเวลานี้ไม่แน่ครับทูเคิลอาจจะเก็บไว้ใช้งานก็เป็นไปได้แต่ตอนแรกอะสาเหตุที่ดึงตัวกลับเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะปล่อยยืมตัวไปทีมไปทีมอื่นนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูครับถ้าซ้อมดีไม่แน่เหมือนกันนะฮะขณะที่ โก ดอท คอม รายงานเรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์เพิ่มเติมครับเขาบอกว่ารูดิเกอร์เนี่ยได้ส่งเสื้อเชลซีที่มีชื่อของตนเองเนี่ยไปให้กับเด็ก สิบเอ็ด คนครับในประเทศเซราลีโอนโดยเป็นส่วนหนึ่งในการกุศลของโครงการ Big Shoe ครับเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนโดยรูดิเกอร์เผยว่าเซราลีโอนเนี่ยเป็นเหมือนประเทศที่สองของเขาเนื่องจากคุณแม่ของรูดิเกอร์เนี่ยเกิดและเติบโตในประเทศนี้นะครับไม่แปลกครับที่คัพออฟเนชั่นล่าสุดนี่รูดิเกอร์จะเชียร์ทางเซราลีโอนนะครับขณะที่ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนี่เป็นสื่อระดับ tier หนึ่งบอกว่าบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกครับให้ความสนใจในตัวของอันเดรสคริสเตนเซนเป็นอย่างมากโดยข้อเสนอ สัญญาฉบับใหม่จากเชลซีเนี่ยยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงนะครับและก็ยังไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของกองหลังรายนี้เพราะฉะนั้นในกรณีของคริสเตนเซนก็เหมือนลูดิเกอร์ครับยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับในขณะเดียวกันครับทูเคิลออกมาปฏิเสธเรื่องการย้ายทีมของรูเบน ลอฟตัสชีคครับโดยกล่าวว่ายังไม่มีทีมไหนติดต่อเข้ามาเลยหากมีเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับนักเตะก่อนนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือมียูเวนตุสครับที่ให้ความสนใจในตัวรูเบน ลอฟตัสชีคนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าเชลซียังไม่มีแผนจะปล่อยตัวมาลองซา ออกไปในรูปแบบยืมตัวอีกด้วยนะครับแม้จะมีหลายทีมให้ความสนใจโดยคาดว่านักเตะจะยังอยู่ในแผนการทำทีมของทูเคิลในอนาคตอันนี้เป็นข่าวจากอดัมนิวสันของฟุตบอลลอนดอนนะครับก็ดูแล้วในกรณีของมาลองซาเนี่ยก็มีมิลานให้ความสนใจแต่ว่าช่วงนี้ได้รับโอกาสในการลงเล่นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในในกรณีของทั้งชีคแล้วก็มาลองซาเนี่ยคงยากหน่อยกับการปล่อยตัวยิ่งเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองคนนี้เนี่ยผมตีไว้ว่าเป็นลือแล้วก็เชลซีไม่น่าจะปล่อยนะครับคือถามว่าลือไหมเนี่ยข่าวก็ มาจาก tier ระดับต้นๆก็จริงแต่ผมเชื่อว่าเชลซีไม่น่าปล่อยนะครับขณะที่ทางด้านของเลียมทัวมี่จาก The Athletic ครับรายงานว่า แท็กติก สี่ สอง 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 ที่ทูเคิลลองใช้งานในช่วงหลังเนี่ยเหมาะกับสไตล์การเล่นของลูกากูเป็นพิเศษเลยครับเนื่องจากการมีคู่ในแดนหน้าเหมือนสมัยเล่นให้กับเลาตาโรมาร์ติเนสในอินเตอร์มิลานจะช่วยลูกากูไม่โดดเดี่ยวในแดนหน้าเกินไปเหมือนที่ผ่านมานะครับซึ่งแผนนี้รวมไปถึงวิธีการเล่นของลูกากูเนี่ยผมไปหาข้อมูลแล้วก็ลงคลิปต่างหากไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวติดตามได้ตอนนี้ให้ทีมงานตัดต่ออยู่แล้วเราจะรู้ว่าลูกากูตอนอยู่อินเตอร์กับเชลซีเนี่ยฟอร์มมันแตกต่างขนาดไหนไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขณะที่ราฟาเซนฮูเทลครับกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดเผยว่าครอบครัวของอาร์มันโดโบรยาต้องการให้นักเตะอยู่เซาท์แฮมป์ตันต่อไปหลังจากหมดสัญญายืมตัวโดยตอนนี้นะมาร์ตินเซเมนส์นะครับ ซี อี โอ ของทีมเซาท์แฮมป์ตันได้ติดต่อพูดคุยกับมาเรนากานอฟสกายาถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้นะครับก็เซาท์แฮมป์ตันอยากได้แน่นอนแต่ผมเชื่อว่าเชลซีไม่น่าจะปล่อยนะครับดูแล้วน่าจะเก็บไว้ก่อนนะฮะนอกจากนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์ของทูเคิลนะครับที่พูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักในทีมนะครับเขาให้สัมภาษณ์จากกับทางอดัมนิวสันในฟุตบอลลอนดอนนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณต้องขาดนักเตะอย่างมาเตโอโควาซิชแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ไปซึ่งพวกเขาทำงานอย่างเข้าขากับจอร์จินโญ่ในการเล่นในระดับสุดยอดตรงนี้ในพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันแปลว่าทีมของคุณขาดแกนกลางไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่าช่วงหลังเนี่ยมิดฟิลด์ประเภทนี้มีความสำคัญมากๆนะครับนอกจากนี้ข่าวอื่นที่น่าสนใจมีเรื่องของคอนอร์กาลาเกอร์ที่เพิ่งทำประตูได้ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็พูดถึงอนาคตตัวเองในทีมเชลซีครับเขาบอกพวกเรารู้กันดีว่าเชลซีคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ฉะนั้นมันยากมากที่จะแทรกขึ้นในทีมชุดใหญ่แต่ผมยังไม่คิดถึงมันในตอนนี้นะครับก็กาลาเกอร์นี่เคยให้สัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับว่าเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปสุดท้ายเขาพูดกับริโอว่าอย่าไปตี ข่าวว่าเขาอยากย้ายจากเชลซีเขายังอยากเล่นกับเชลซีอยู่เสมอนะครับนอกจากนี้ข่าวอื่นที่น่าสนใจมีรายงานว่าอาร์เซนอลยื่นเรื่องอย่างเป็นทางการกับ Premier League เพื่อขอเลื่อนเกมที่จะเจอกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นี่เป็นข่าวใหญ่มากนะครับเนื่องจากทีมเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนแล้วก็ติดโควิดเพิ่มจนเหลือนักเตะพร้อมลงเล่นแค่สิบสองคนเท่านั้นซึ่งทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยล่าสุดเหมือนจะไม่พอใจอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าเอาตรงสภาพทีมสเปอร์ดู สมบูรณ์กว่าแล้วก็อยากจะลงเล่นนะครับแต่เคสนี้เดี๋ยวต้องดูว่าอาร์เซนอลยื่นเรื่องไปยัง Premier League แล้วจะลงเล่นได้หรือเปล่าเรื่องนี้ยังเป็นปัญหานะครับเรื่องของโควิดกับการส่งผู้เล่นลงสนามหรือว่าจะเลื่อนยังเป็นปัญหาอยู่คำว่าเป็นปัญหาคือไม่สามารถสรุปได้ว่าเฮ้ยตัดสินออกมาแล้วเคสนี้ควรลงเล่นหรือไม่ลงเล่นเพราะอย่าลืมอาร์เซนอลเนี่ยถ้าใช้ข้ออ้างในการที่จะไม่ลงเล่นเนี่ยเขาเพิ่งเล่นกับลิเวอร์พูลมามันเป็นไปได้ครับว่า ร่างกายเขาอาจจะล้ากว่าหรือว่ากานิชาก้าเพิ่งโดนใบแดงมาตัวผู้เล่นเป็นรองเขาอาจจะยื่นเรื่องมาหา Premier League เพื่อที่จะไม่เล่นก็เป็นไปได้ต้องมองในมุมนี้ด้วยต้องเห็นใจสเปอร์ด้วยนะครับนอกจากนี้ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็ มีเรื่องของสเปอร์เตรียมยื่นข้อเสนอดึงตัวอาดามาตาเร่พร้อมแนบนักเตะไปให้ถึงสี่คนให้กับทางวูฟแฮมตันนะครับก็มีโจโรดอนแจ็คคลาร์กนะครับแรนเซซิยงแล้วก็จาเพชรแทนกันก้านะครับโอ้โหมาแต่ละตัวนี่วูฟแฮมตันบอกกูไม่เอาได้ไหมครับโอ้โหเซซิยงในช่วงหลังก็หนักครับดูแล้ว สี่ตัวนี้ขอเป็นเงินสดดีกว่านะครับนอกจากนี้มีรายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยต้องการตัวเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ตัวนักเตะกลับอยากย้ายไปเรอัลมาดริดมากกว่านะครับอันนี้เป็นอาร์สสื่อจากสเปนแล้วก็ อี เอส พี เอ็น ครับรายงานว่าอนาคตของเซคิโอเดสชักไม่แน่นะครับเมื่อบาร์เซโลนาตัดสินใจไม่ใส่ชื่อเซคิโอเดสในเกมกับเรอัลมาดริดในเกมซุปเปอร์คัพโดยก่อนหน้านี้มีเชลซีที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจนะครับก็ต้องดูว่าเซคิโอเดสเนี่ยเชลซีจะเอาหรือเปล่าเพราะถ้าเอาผมว่าบาร์ซ่าปล่อยแน่ครับแต่น่าจะเป็นสัญญายืมตัวดูแล้วเชลซีน่าจะไปทุ่มกับเอเมอร์สันพาเมรี่มากกว่านะครับในกรณีของเซคิโอเดสเนี่ยอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งไปเพ้อฝันมากผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของการลือมากกว่านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพนี้ดีกว่าครับโอ้เห็นทั้งคู่รักกันแล้วก็มีความสุขเหลือเกินครับภาพของเอ่อทางดีแคนไรซ์ครับที่ถ่ายกับทางเมสันเมาส์ครับเนื่องจากเป็นวันเกิดของดีแคนไรซ์ครับแล้วก็เมสันเมาส์ไปอวยพรดีแคนไรซ์แบบโอ้คู่นี้นี่กระหนุ่งกระหนิงกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ถ้ารักกันขนาดนี้ก็แนะนำว่าให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพความน่าประทับใจของสองคนนี้ผมเคยบอกแล้วว่าสองคนนี้สนิทกันมากๆแล้วก็ดีแคนไรซ์เนี่ยเป้าหมายหลักของเขาก็คือการกลับมาอยู่กับเชลซีมันติดอยู่ที่ค่าตัวที่ล่าสุดเวสต์แฮมตั้งไว้สูงถึงเอ่อสองร้อยล้านปอนด์นะครับก็หวังว่าภาพนี้น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะสำหรับเมสันเมาส์กับทางด้านของดีแคนไรซ์ในเชลซีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับข่าววันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นก่อนเกมกับแมนซิตี้แต่หลังจากคลิปนี้เนี่ยช่วงสายๆผมจะลงคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมที่แมนซิตี้จะเจอกับเชลซีแน่นอนครับแมนซิตี้เป๊ปกัวเดียโอล่าอาจจะไม่มาไม่มีคริสเตนเซ่นเชลซีจะทำยังไงยังไงฝาก เข้าไปชมคลิปวิเคราะห์กันด้วยรูปแบบของเกมจะเป็นอย่างไรในมุมมองผมอันนี้อยากให้ไปดูว่าทุกท่านคิดเหมือนกันไหมถ้าคิดไม่เหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก